สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้มาข่าวดีมาต่อ <laughs> ข่าวดี สำหรับ น้องที่ถามมาเนาะตอนนี้กลับหัวนิดนึง
ส่วนลดเลย
TANK-G
250,000
มันทำอย่างนี้ได้ด้วยผมเพิ่งจะเห็นเหมือนกัน บายพาสได้นะฮะผมเพิ่งจะรู้เนี่ย
ว่าไอ้5,000
เราสามารถใช้ตรงนี้แล้วกดมันอีกทีมันกลายเป็นบายพาสเลย นี่ บายพาสมาดูกันที่หน้าจอมันบายพาสยังไงนะฮะนี่ ตอนนี้คือกดเป็นบายพาสอยู่นะเป็นบายพาสจริงๆนะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่ EMFCS
อืมใช่
MEFCS เนี่ยผมลืมชื่อตลอดเลย
เราก็ตอบ
นี่
นั่นแหละเราก็ได้ประมาณนั้นแหละ
ดูนะ มันบายพาสยังไงนี่ตอนนี้กดปุ่มกลับมา เห็นป่ะ มีอยู่ พอกดอีกทีเป็นบายพาสเลยเห็นไหมบายพาสทำงานทันที ทุกปุ่มเลยนะ เลื่อนมานี่นะ ใช้งานได้นะผมว่าเอ้ยเขาทำเพิ่มมาตัวนี้มีบายพาสด้วยนะฮะก็สำหรับใครที่จะไปต่อพวกก้อนพวกอะไรที่เอาไว้ใช้งานเนี่ย สามารถที่จะไปทำได้เลยนะฮะก็ใช้เสียงเอฟเฟกต์ของตัวนี้ที่ปรับไว้อยู่แล้วก็ใครอยากจะบายพาสใช้เสียงก้อนเสียงอะไรได้เลยเนาะทำอันนี้มาผมว่าแจ๋วเลยใช้ได้นะดีเลยเนาะมีประโยชน์นะอีกอันนึง ปิดไว้ก่อน ตอนนี้น้องที่ถามมา TANK B มีไหมพี่ TANK B หน้าเว็บมีแล้วนะเข้า M Web Web เข้าแอปดาวน์โหลดเห็นไหม TANK B ขึ้นมาแล้วนะนี่กดที่เว็บไซต์หรือ Baidu Mega ได้เว็บไซต์ง่ายกว่าโหลดขึ้นเข้า ตัวนี่ได้เลย Windows นะฮะเนาะ นี่ เรียบร้อย TANK B ก็มาแล้วผมเพิ่งบอกน้องไปว่ารอดูก่อนว่ามันจะมาไม่มาอ่ะนี่ข่าวดี2เรื่องที่ ให้เห็นตอนนี้ที่อัปเดตมาเนาะใช้งานได้สำหรับคนที่ใช้ตัว TANK G แล้วบอกว่าเสียงมันไม่โอเคเหมือนตอนก่อนเนี้ยตอนนี้ลองอัปเดตเฟิร์มแวร์ดูไม่ใช่อัปเกรดตัวนี้นะ ต้องเป็นเฟิร์มแวร์ที่เป็นในตัวที่เขาให้โหลดมาเนาะประมาณนะใน Major Update ตรงนี้นะถึงจะใช้งานได้กดที่เว็บไซต์เขาจะเป็นตัวที่ลงติดตั้งอัตโนมัติไปเลยนะเข้าทุกอย่างเลยเนาะไม่ต้องไปเข้าที่ตรงนี้แล้วนะอัปเกรด M Upgrade สามารถดูได้ใครอยากรู้ว่า เราอัปเกรดเป็นเวอร์ชั่นไหนอยู่อะไรประมาณนั้นเราสามารถใช้ M Upgrade ตัวเดิมมาเนาะนี่ M Upgrade ตัวนี้ กดเข้ามากดเข้า M Upgrade จะมองเห็นแต่ตัวนี้เขาก็จะขึ้นว่า device ไม่สามารถที่อัพเฟิร์มแวร์ในนี้ได้แล้วนะแต่เฟิร์มแวร์ตรงนี้จะมองเห็นนะว่าเป็น TANK G เวอร์ชัน2เป็นเวอร์ชัน97 แบบนี้เนาะชัดเจนมากขึ้นอ่ะมาบอกข่าวดีกันแค่นี้นะฮะเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาบอกกันต่อไปแล้วกันนะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ